ผลโหวตเนี่ยที่บอกว่า3ป.จัดทัพแล้วจะไปต่อกันยังไงเนี่ยมันบอกเรา
นี่แหละฮะที่บอกว่าถ้าตัวเลขนี้ใกล้เคียงกันหมดเนี่ยปัญหาร้าวลึกจะไม่เกิดแต่นี้มันจงใจที่จะให้พลเอกอนุพงษ์เนี่ยบิ๊กป๊อกเนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นโดดเด่นนี่ไม่ใช่ว่าโดดเด่นดีนะโดดเด่นในแง่ของว่าแย่ที่สุดในการลงประชามติ
ไม่ไว้วางใจสูงที่สุด
212 ดูดิเยอะมาก
กลายเป็นอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ครองตำแหน่งมายาวนานมาก
ในทางกลับกันเดียวพอไม่ไว้วางใจสูง ไว้วางใจก็ต่ำ
ดูไว้วางใจ ปรากฏว่าต่ำที่สุดใน3ป
งดออกเสียงก็มากที่สุดใน3ป
เห็นไหมครับ
ทุกดัชนี